สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแอดมินฝนนะคะ วันนี้จะพามาชมรถเก๋ง Honda ซี อาร์ วี ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ในราคา ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เรามาชมในส่วนของด้านหน้ารถกันนะคะ อ่า ไฟตาคู่หน้านะคะ จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะคะ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้า สีดำค่ะ ตัดกับสีโครเมียมนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ Honda อยู่ตรงกลางนะคะ ในส่วนของไฟตาคู่หน้านะคะ ไฟหน้าจะเป็นหลอดโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็จะมี บวกกับ daylight นะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านข้างรถกันนะคะ ล้อก็จะเป็นล้อ แม็กธรรมดาค่ะ เดิมๆจากศูนย์เลย กระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ สีขาวตัดกับสีดำเล็กน้อยค่ะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงปลายกระจกนะคะ รถรุ่นนี้ไม่มีกันสาดมาให้นะคะ ส่วนที่จะเปิดปิดประตูนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ เรามาชมในส่วนของด้านหลังรถกันนะคะ ในส่วนของด้านหลังรถนะคะ ไฟก็จะออกครบทุกดวงเลยค่ะ แล้วก็จะมีที่ปัดน้ำฝนมาให้ด้วยค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ไฟเบรกดวงที่สามก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ แต่งครีบฉลามมาให้แล้วนะคะ เท่ๆแบบนี้เลย สวยไหมคะ แล้วก็จะมีตัวหนังสือ ซี อาร์ วี อยู่ตรงท้ายตรงนี้นะคะ เรามาดูอ่าช่องเก็บของข้างหลังกันนะคะ ว่าจะกว้างแค่ไหน นี่เลยกว้างๆแบบนี้เลย สามารถบรรจุของได้เยอะมากค่ะ ในส่วนด้านล่างนี้นะคะ ก็จะมีชุดแม่แรงแล้วก็ล้อมาให้ด้วยนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ ชมภายนอกคร่าวๆเสร็จแล้วเราไปชมภายในกันนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหน ภายในก็จะสวยๆแบบนี้เลยคุมโทนไปด้วยสีดำนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ในส่วนคอนโซลด้านหน้านะคะ สามารถวางสิ่งของตกแต่งรถได้เยอะพอสมควรนะคะ กว้างมาก พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ สามารถปรับปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงได้ตรงนี้เลยนะคะ ปุ่มทุกปุ่มยังใช้งานได้ตามปกติค่ะ เข็มไมล์รถคันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบสี่ กิโลค่ะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะมีหน้าจอแสดงผล เวลาเราเปิดเครื่องเครื่องเล่นเสียงนะคะ แล้วก็จะ กดอยู่ตรงนี้ค่ะ ที่ปรับระดับแอร์นะคะ ก็จะเป็นที่ปรับระดับ แอร์แบบธรรมดาค่ะ สามารถปรับอุณหภูมิเย็นได้ ตามที่ต้องการได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มปรับความเย็นของพัดลมค่ะ จะเอาแรง แค่ไหนก็สามารถปรับได้นะคะ แล้วก็จะมีปุ่มปรับทิศทางของของแอร์นะคะ รถคันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะแบบนี้เลย เบรกมือนะคะจะอยู่ ด้านล่างนะคะใช้ ใช้เท้าเหยียบนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีช่องใส่แก้วน้ำมาให้ทั้งหมดสาม สามช่องนะคะแล้วก็จะมีอ่า ช่องวางของเล็กๆน้อยๆอยู่ตรงนี้นะคะ ในส่วนที่พักแขนตรงกลางนะคะก็จะเป็นช่องเก็บของ มาให้แบบนี้เลยนะคะบรรจุของได้เยอะพอสมควรนะคะแล้วก็จะมีอ่ะ ช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็จะมีช่องเสียบชาร์จไฟมาให้ด้วยนะคะ ตรงที่พักแขนนะคะก็จะมีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ เย็นสบายมากเลย ชมภายนอกและภายในแบบคร่าวๆเสร็จแล้วเรามาชมเครื่องยนต์กันนะคะว่าจะยัง เหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า นี่ ภายในก็เป็นแบบเดิมๆเลยหน้าเดิมคานเดิม มาร์กเดิม ยังไม่ได้เคยเปลี่ยนอะไรมาเลย ก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะคะทางเราก็จะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ก่อนถึงมือลูกค้าแน่นอนค่ะแบตเตอรี่เราก็เช็คให้ก่อนถึงมือลูกค้าเหมือนกันนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถทักแชทเพจมาได้เลยนะคะมีแอดมินมีเซลล์คอยตอบลูกค้าทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ฝากรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลสกลนครด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินฝนขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย